สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ สามารถรับชมได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่ทราบลัคนาราศีเกิดของท่านว่าเป็นลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็จะยิ่งมีความชัดเจนในคำทำนายมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพุธนะ ในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ยังคงมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการทำงานนะคะ ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะทำให้บางท่านเนี่ยอาจจะคิดอยากจะหาอะไรทำเป็นของตัวเองด้วย เรียกว่าอยากจะมีกิจการเล็กๆนะคะ หรืออยากจะเป็นเจ้าของกิจการด้วยนะ หรือบางท่านก็จะได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันในเรื่องของการทำงานนะ บางท่านก็ได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการเงินของท่านด้วยนะ หรือการหาช่องทางการหารายได้ก็จะมีการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เรียกว่าในเดือนนี้นะชาวราศีกันย์ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยส่งเสริมและให้คุณกับชาวราศีกันย์เป็นอย่างยิ่ง ชาวราศีกันย์บางท่านอาจมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการได้รถได้บ้าน ได้ที่ทำมาหากินมาด้วยนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะ มาเริ่มที่ในเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงิน ดาวการเงินของชาวราศีกันย์ต้องบอกเลยว่าเป็นดาวพระศุกร์เลข6เนี่ยในช่วงวันที่1จนถึงวันที่14กรกฎาคมนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพสุภะภพสุภะเนี่ยเป็นภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองความดีงาม ผลบุญหนุนนำเทพเทวาอำนวยผลด้วยถือว่าเป็นภพที่ดีของชาวราศีกันย์แล้วเมื่อดาวพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ทางโหราศาสตร์ไทยเราถือว่าเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีคือมีความมั่นคงของดาวพระศุกร์เองด้วยทำให้ชาวราศีกันย์จะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอตามวาสนาแต่ละคนด้วย เรียกว่าถ้าเคยติดขัดมาในช่วงนี้ก็จะเริ่มมีรายได้มีช่องทางการหารายได้เข้ามา หรืออาจจะได้ของมีค่าได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะทำให้ชาวราศีกันย์จะมีรายได้เข้ามาทั้งรายได้หลักรายได้เสริมด้วยนะคะ แต่ท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา ริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน หรือรับเหมาก่อสร้าง งานเมกะโปรเจกต์งานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบอาคารบ้านเรือน หรือแม้แต่เป็นตัวแทนนายหน้าเนี่ยนับว่าช่วงนี้รายได้ของท่านค่อนข้างดีด้วย และที่จะเสริมดวงให้กับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้เลยนะคะ เมื่อดาวการเงินของท่านเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะแบบนี้นะ ขอให้ท่านเนี่ยเมื่อได้เงินมาแล้วเนี่ยแบ่งไปทำบุญนะคะทำบุญที่ถูกโฉลกในตอนนี้เลยนะจะเกี่ยวเรื่องกับเรื่องของการทำนุบำรุง วัดวาอารามหรือเป็นสังฆทานหรือเรียกว่าวิหารทานก็ได้ คือการโอนเงินนะคะ หรือว่าร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน ไปร่วมทำนุบำรุงโบสถ์วัดที่ดินวัดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลก็ได้นะก็จะเสริมดวงให้กับท่านเนี่ยการเงินมีความมั่นคงนะมีความก้าวหน้าแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองส่งผลทันตาเลยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพสุภะด้วยส่วนท่านใดที่ทำงานทางด้านอื่นที่อาจารย์ได้พูดมาเนี่ยนะได้ทำงานที่อย่างอื่นเนี่ยอาชีพอื่นก็ถือว่ายังคงดีในเรื่องของรายได้นะคะแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนึงนะเหนื่อยกับการลงแรงลงสมองลงมือทำกับการหารายได้จะสู้กับอาชีพแรกๆที่อาจารย์พูดไม่ได้อาชีพที่ไม่ใช่อาชีพที่อาจารย์พูดแรกๆเนี่ยถามว่าการเงินก็ดีแต่ว่าจะต้องมีการเขาเรียกว่าพลิกแพลงหรือว่าต้องลงแรงลงมือทำมากกว่าปกตินิดนึงนะทีนี้พอวันที่7กรกฎาคมดาวมฤตยูนะคะเลข0เนี่ยจากโคจรเข้ามาภพศุภะทับกับดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะส่งผลให้ชาวราศีกันย์จะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ทันตั้งตัวค่าใช้จ่ายที่แบบอยู่ดีก็มีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งคิดไม่ทันได้วางแผนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฟังคลิปนี้แล้วนะขอให้ชาวราศีกันย์นะคะอย่าเพิ่งตระหนกตกใจอะไรนะเพราะว่าเมื่อคุณได้รู้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินไว้ด้วยในเดือนนี้นะคะแค่เดือนนี้เท่านั้นนะชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ทำคลิปล่วงหน้าไว้แล้วคุณก็มี เขาเรียกว่าเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าและ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้วยเมื่อมาทับกับดาวการเงินก็จะมีความผันผวนในเรื่องของการเงินรออยู่นะคะบางคนอาจจะผันผวนมากผันผวนน้อยนะก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านด้วยชาวราศีกันย์อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยนะคือระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินของมีค่าเสียหายหรือถูกขโมยด้วยนะหรือถูกย้ายที่ย้ายทางหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะวางไม่เป็นที่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวราศีกันย์ควรจะหากล่องนะคะหาตะกร้าหรือหาโซนที่วางของให้เป็นที่เป็นทางนะคะท่านจะได้ไม่ลืมนะหรือจะได้หาของได้ง่ายๆเวลาที่เราหาของอะไรไม่เจอมันจะหงุดหงิดใจมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้อาจารย์เคยเจอมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาเตือนนิดนึงว่าชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ถ้าจะวางของมีค่าหรือว่าของที่ต้องใช้ประจำวันเนี่ยคุณควรจะวางเป็นโซนเดียวกันไปเลยจะได้หยิบจับง่ายขึ้นแล้วก็พยายามบอกคนในบ้านว่าอย่ามาเคลื่อนย้ายของของคุณนะทีนี้พอวันที่12กรกฎาคมดาวพระพุธนะเลข4เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ด้วยนะจะยกย้ายราศีเข้าสู่ภพลาภะตามมาด้วยวันที่14กรกฎาคมดาวการเงินของท่านก็คือดาวพระศุกร์เลข6เนี่ยจะโคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะแล้วนะคะทำให้ชาวราศีกันย์จะมีโชคแบบไม่คาดฝันอาจจะมีโชคจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเดินทางไปไหนมาไหนก็มีรายได้เข้ามาโดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินทางทำทัวร์ทำเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติหรือทำเกี่ยวกับงานอีเวนท์ที่ต้องมีการจัดตามสถานที่นู้นสถานที่นั้นต้องเดินทาง ไม่อยู่กับที่งานบริการงานโรงแรมงานตัวแทนงานนายหน้างานแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยกลับส่งผลดีกับท่านในระยะนี้ก็คือจะมีรายได้เข้ามานะแถมบางท่านเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามด้วยเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะเพศตรงข้ามจะเข้ามาให้คุณกับชาวราศีกันย์ช่วงนี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีความคิดอยากที่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำกิจการเป็นของตัวเองเลยนะแต่อาจารย์ต้องขอเบรกไว้นิดนึงนะว่าในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรทำทำไปก่อนอย่าเพิ่งคิดลงทุนก้อนใหญ่เลยนะคะคุณคิดได้แต่อย่าเพิ่ง นำเงินไปลงทุนให้วางแผนไว้ก่อนเพราะว่ามุมดาวในเรื่องของรายได้เนี่ยถามว่าดีก็จริงแต่ก็ยังไม่เหมาะกับการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรทำไปก่อนนะเก็บเงินไปก่อนระยะนี้ใครที่ทำการค้าการขายนะกับคึกคักนะพ่อค้าแม่ค้าจะเจอลูกค้ารายใหญ่จะเจอลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามานะถือว่าในเรื่องนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าควรที่จะรักษาเครดิตนะคะรักษาฐานลูกค้าของคุณให้ดีแล้วก็ซื้อใจลูกค้าให้ได้ด้วยนะช่วงนี้การค้าการขายจะคึกคักทำให้คุณมีกำไรนะคะมีรายได้เข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าต้อง รักษาเครดิตให้ดีอย่าเสียเครดิตพยายามตรวจเช็คสินค้า ต่างๆทุกครั้งก่อนส่งให้กับลูกค้าด้วยจะได้ไม่ผิดพลาดและถ้าบริการลูกค้าดีในช่วงนี้เนี่ยลูกค้าก็จะอุดหนุนคุณไปอีกนานเลยนะก็ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะทีนี้พอวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะดาวพระอาทิตย์เลข1คือดาวตัวแทนของภพวินาศเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยก็คือมีความเข้มแข็งมีพลังทับกับดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพระพุธนะทำให้ระยะนี้ชาวราศีกันย์อาจจะอยู่ในภาวะที่หงุดหงิดเหวี่ยงวีนง่ายนะหรือบางท่านก็วิตกกังวลง่ายคิดมากนะเหมือนแบบว่าถูกจำกัดพื้นที่ถูกจำกัดสิทธิ์ถูกทำอะไรก็เหมือนกับว่ามีคนมาขัดใจอะไรอย่างเงี้ยขอให้ชาวราศีกันย์อย่าเพิ่งใจเสียไปเพราะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะแต่ระยะนี้เนี่ยก็ขอให้ชาวราศีกันย์นะอย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงจนเกินไปจะดีกว่าทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะ การงานของชาวราศีกันย์นะคะดาวการงานของท่านก็คือดาวพระพุธด้วยนะเลข4เป็นดาวเดียวกับดาวประจำตัวของท่านด้วยในช่วงวันที่1จนถึงวันที่12กรกฎาคมดาวการงานยังโคจรอยู่ในภพการงานนั่นเองนะดาวพระพุธอยู่ในบ้านของดาวพระพุธเองได้ตำแหน่งที่มั่นคงนะเรียกว่าเกษตราธิบดีทับกับดาวพระอาทิตย์ด้วยทำให้ในช่วงนี้เนี่ยงานของคุณเนี่ยจะเป็นงานที่ต้องมีการติดต่อหน่วยงานราชการหรือเป็นงานที่ต้องมีการเดินทางนะและอาจจะมีงานเข้ามาหลายๆงานหลายๆหน้าที่มาให้คุณรับผิดชอบด้วยนะเมื่อดาวพระอาทิตย์กุมกับดาวพระพุธเนี่ยทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการด้วยนะคะทำให้งานในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้งานทางด้านการสอนนะงานทางด้านการ ให้ความรู้งานเป็นที่ปรึกษาก็ถือว่าดีนะและงานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยของชาวราศีกันย์อาจจะต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะอาจจะเป็นงานที่ต้องมีการพูดคุยเจรจาติดต่อนะและใช้ไหวพริบพลิกแพลงนิดหนึ่งแต่ด้านดีคือถ้าผลงานของชาวราศีกันย์ทำออกมาดีท่านจะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสในเรื่องของการปรับตำแหน่งนะหรือได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของค่าตอบแทนเข้ามาด้วยในมุมกลับกันนะคะบางท่านอาจจะเจอหน่วยงานราชการเข้ามาตรวจสอบระบบองค์กรการทำงานของท่านด้วยนะก็จะมีเข้ามาทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวราศีกันย์ทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องแล้วกันในเรื่องของการงานพยายามทำตามกฎนะคะอะไรที่ต้องต่อสัญญาเอกสารอะไรต้องทำให้ดีให้รอบคอบไว้เพื่อหน่วยงานราชการท่านมาแล้ว มาตรวจสอบเนี่ยจะได้ไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหานะในด้านดีคือ ชาวราศีกันย์เนี่ยในช่วงนี้จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายด้วยทำให้ช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนกับว่าปลอดโปร่งโล่งใจสบายๆนะงานทางด้านการค้าการขายที่อาจารย์พูดก็ถือว่านับว่าดีคุณจะเจอลูกค้าที่กระเป๋าหนักกระเป๋าตุงเป็นลูกค้าที่มีตังนะคะเข้ามาจะเป็นลูกค้าขาจรหรือลูกค้าจากต่างถิ่นแดนไกลหรือคุณเดินทางไปบริการลูกค้าตามสถานที่ต่างๆหรือว่าเดินทางแล้วจะมีลูกค้ามีออเดอร์ติดต่อเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือเนี่ยพยายามอย่าให้แบตหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อลูกค้าเนี่ยคุณจะต้องมีการบริการลูกค้าให้ดีรักษาเครดิตลูกค้าไว้ให้ได้แล้วลูกค้าจะติดคุณไปอีกนานเลยนะคะหลังจากวันที่ 12 กรกฎาคมไปแล้วท่านอาจได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะงานที่เข้ามาจะเน้นทางด้านบริการนะอาจเจองานระดับองค์กรใหญ่ๆหรือได้เจอคนใหญ่คนโตคนมีระดับคนมีตำแหน่งจะมีการนัดหมายพูดคุยเจรจาในเรื่องของการงานนะหรืออาจจะเป็นการเซ็นสัญญางานตัวใหม่หรือว่าเซ็นสัญญาธุรกิจอะไรใหม่ๆร่วมกันด้วยนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีใครที่จะนัดหมายพูดคุยเจรจาติดต่อเรื่องของการงานอาจารย์ก็มองว่ายังเป็นจังหวะที่ให้ผลดีอยู่นะใครจะสมัครงานนะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของการที่จะสมัครงานด้วยนะตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะคะจนถึงวันที่ 28 เนี่ยอาจารย์มองว่านะ เป็นเรื่องของการนัดหมายพูดคุยเจรจาสมัครงานอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีในการยื่นประวัติยื่นรีซูเม่หรือว่ายื่นอีเมลเข้าไปนะคะแต่พอหลังจากวันที่ 28 กรกฎาคมไปแล้วงานของชาวราศีกันย์จะเริ่มมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นงานที่เริ่มจะมีขั้นมีตอนมีระบบต่างๆเข้ามาด้วยนะต้องใช้ความสามารถไหวพริบพลิกแพลงนิดหนึ่งนะและก็จะเหนื่อยหน่อยนึงนะและที่สำคัญคือ นะหลังจาก 28 กรกฎาคมไปแล้วใครที่คิดจะอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยอาจารย์มองว่าอย่าพึ่งนะสรุปว่าในเรื่องของการงานเนี่ยก่อน 28 กรกฎาคมไปอาจารย์มองว่าจะมีภาษีที่ดีในเรื่องของการงานมากกว่าหลังจาก 28 กรกฎาคมนะคะก็ขอให้ชาวราศีกันย์นะนำคำพยากรณ์นี้ที่อาจารย์วางแผนไว้ให้แล้วเนี่ยจดแล้วก็เอาไปใช้นะคะในการวางแผนชีวิตของท่านได้เลยนะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางขับรถขับราต้องระมัดระวัง ระวังฟืนไฟความร้อนด้วยนะและถ้าเจ็บป่วยอยู่ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอะไรที่หายช้ามากต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าเจ็บป่วยเลยดีกว่าดูแลตัวเองให้ดีนะคะท่านใดที่อยู่กับเครื่องจักรกลเครื่องยนต์กลไกของมีคมความร้อนหรืองานที่ต้องมีการเสี่ยงภัยงานที่ต้องรับเหมาก่อสร้างอยู่กับพื้นที่ที่มันอันตรายพวกนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะและชาวราศีกันย์บางท่านอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้ออักเสบนะหรือโรคที่เคยเป็นกลับมาเป็นใหม่ด้วยนะเรียกว่าโรคเก่ากำเริบหรือว่าได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับศีรษะนะคะถ้าขับรถหรือทำงานนะควรสวมใส่หมวกนิรภัยให้ดีนะคะอย่าประมาทเลยนะอันนี้คืออาจารย์ต้องเตือนเลยทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของชาวราศีกันย์นะคนโสดก่อนจะได้คนที่เข้ามาเกื้อหนุนคุณค่อนข้างดีอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้ามีตามีหน้าที่การงานดีด้วยนะเป็นคนขยันทำงานและแถมเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ด้วย คนที่คุณจะเจอในเดือนนี้อาจารย์มองว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะมีภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะเราก็เป็นคนที่จิตใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างด้วยเป็นคนที่เขาเรียกว่าปรึกษาได้ชอบชี้นำชอบแนะนำนะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความคิดเหมือนกับโตกว่า วัยอะนะอาจจะเจอกันในที่ทำงานนะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ วางแผนอนาคตค่อนข้างดีนะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็จะมีเขาเรียกว่ามีการวางแผนเอาไว้เป็นระบบระเบียบเลยนะเป็นคนที่จิตใจดีนะชาวราศีกันย์ถ้าเจอความรักเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจารย์ก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ น่าอิจฉาชาวราศีกันย์เลยนะคนที่เข้ามาเจอในเดือนนี้ก็ขอให้คุณเนี่ยหาให้เจอแล้วกันนะทีนี้มาดูคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วบ้างคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของชีวิตคู่ต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะมีปัญหาก็จะปรับความเข้าใจกันได้ด้วยเดือนนี้ทั้งคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยดูเหมือนต่างคนก็ต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว ต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการวางแผนชีวิตคู่บางคนอาจจะมีแนวโน้มอยากจะมีการมั่นหมายหรือมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานหรือจะมีลูกนะคะวางแผนอยากจะมีลูกวางแผนอยากจะมีอนาคตบางคนก็วางแผนอยากจะมีบ้านนะอยากจะซื้อบ้านเพื่อความมั่นคงของตัวเองหรือมีการขยับขยายต่อเติมในเรื่องของบ้านหรือรถยวดยานพาหนะด้วยนะและดูแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทั้งคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันดีช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนับว่าความรักของคนมีคู่เนี่ยก็ไม่แพ้คนโสดเลยนะถือว่าในช่วงเดือนนี้อาจารย์มองว่าความรัก ของชาวราศีกันย์นะ ทั้งคนโสดคนไม่โสดคนมีคู่เนี่ย happy จนน่าอิจฉามากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินก็ถือว่าก็ยังคงดีอยู่ในเรื่องของการงานก็มีจังหวะงานที่ค่อนข้างมีความก้าวหน้าอยู่นะ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะ ถ้าท่านใดที่ฟังไม่ทันก็พยายามเอาปากกากระดาษมาจดแล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ จดแนวโน้มจังหวะชีวิตของท่าน ซึ่งอาจารย์เนี่ยพยายามพูดให้ละเอียดที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าคำพยากรณ์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้สามารถนำไปใช้ในการวางแผนชีวิตได้อย่าง แท้จริงเลยนะ ก็ขอให้คุณเนี่ยเก็บเกี่ยวให้ได้ให้มากที่สุดนะคะ เรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีก็เก็บเกี่ยวไป เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเนี่ย อาจารย์ก็บอกแนวทางการแก้ไขให้แล้วนะ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ กับทุกคอมเมนต์ที่มีกำลังใจดีๆให้กันเข้ามาทุกการกดไลค์ขอบคุณจริงๆนะคะ ทุกการแชร์แล้วก็ฝากแนะนำฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ รบกวนกดถูกใจกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังใจที่ดีแบบนี้ก็ขอให้อยู่กันเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปแล้วฝากติดตามคลิปอาจารย์ต่อไปด้วยนะคะ ผิดพลาดทางประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณชาวราศีกันย์และผู้ฟังผู้ชมทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ